Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that. Yeah. Stop playing with a boss like that. I don't react.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มจากค่าย MOSHOW นะครับ ตอนนี้ มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ และ Secret อีก สาม ตัวครับทุกคน ตัวธรรมดา หก ตัวและ Secret อีก สาม ตัวนะครับ เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ Secret เหมือนคนอื่นๆหรือเปล่า หรือว่าจะเกลือนะครับ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ มีตัวอย่างให้ดูแล้วก็คู่มือต่างๆอยู่ในตัวนี้ครับ เราจะมาดูกันเลยว่ากล่องแรกนี่เราจะได้อะไร เสียดายกล่องมากครับ ไม่อยาก <laughs> ไม่ค่อยอยากจะแกะเท่าไหร่ กล่องสวยมาก สวยแบบสวยเลยครับ ไม่ค่อยอยากแกะ มาดูกันครับว่าในตัวเป็นยังไงนะครับ เปิดดูทีอย่างครับว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้น มีอะไรบ้างนะครับ ตัวที่เราได้เป็นตัวแรกคือทาเคดะสีขาวนะครับ อืม สวยอยู่เลยครับ สวยมาก แล้วก็คู่มือต่างๆของเขานะครับ ที่เขาแถมมาด้วยในกล่อง ก็มีทั้งคู่มือการประกอบ แล้วก็ตัวอย่างชิ้นส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบให้ดูทีละตัว แล้วก็จะรีวิวให้ฟังว่างานนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่งกล่องจะมีแผง runner ชิ้นส่วนอยู่สามอันนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ฐาน ฐานยืนหนึ่งอันนะครับ ที่เหลือเป็นชิ้นส่วนประกอบ แล้วเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาในการประกอบนานไหม หรือว่ายากไหม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ รอดูเลย ในส่วนของ part ประกอบแบบตัวโครงก็ไม่ได้ประกอบยากนะครับ ก็ใช้เวลาการประกอบก็ไม่ถึงสิบนาทีก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวโครงก็จุดขยับจุดอะไรนี่ทำมาดีมากเลยนะครับ แข็งมาก ไม่ถือว่าขั้นว่าแบบแข็งจนเกินไปครับ ก็คือแบบ รู้สึกว่ามันแข็งแรงครับ แล้วก็เขามีมือมาให้เปลี่ยนทั้งหมดอย่างละคู่ครับ แบบกำหนึ่งคู่แล้วก็แบบแบมืออีกหนึ่งคู่ครับ ดีอยู่ นั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จไปกับตัวแรกนะครับ ทาเคดะสีขาวนะครับ ก็ในการประกอบตัวนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่ แต่ก็ไม่นานมากครับ เพราะคู่มือของเขาเป็นคู่มือแบบสีครับ มันมองง่ายแล้วก็ทำให้เราประกอบง่ายขึ้นนะครับ ก็โดยรวมหลังจากประกอบมาก็ detail ต่างๆ ภาพต่างๆก็ดีมากครับ ไม่ไม่ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่ครับ กับในราคาที่เราได้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมประกอบทุกตัวเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่า ผมจะได้ secret ไหมแล้วก็ ทุกอย่างที่เราประกอบทุกตัวครับ แต่ละตัวมีข้อบกพร่องไงมั่ง แล้วก็เราจะมาดูกันนะครับว่าหกตัวเนี้ย เราจะได้ secret เหมือนคนอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ รอบๆตัวก็ประมาณนี้ครับทุกคน เห็นไหมครับ ก็ถือว่าดูดีครับ องค์ประกอบมันดูดีเลยสำหรับค่าตัวเท่านี้นะครับ ตัวที่สองของเราเป็นแลนสล็อตนะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูนะครับ ว่าแลนสล็อตประกอบยากไหม แล้วก็ detail เป็นยังไงนะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแลนสล็อตนะครับ โดยรวมผมว่าแลนสล็อตเนี่ยเป็นตัวที่ประกอบยากพอสมควร เพราะ detail แกเยอะมากนะครับ บางจุดมันอาจจะหลวมมั่ง หรือว่าอาจจะนี้มั่งแต่ว่าก็พอจะทำได้ครับ แต่โดยรวมสีต่างๆ detail ผมว่าตัวนี้สวยที่สุดนะครับสำหรับถ้าเทียบกับทาเคดะสีขาวนะครับ ผมว่าตัวนี้โอเคเลยสำหรับใครที่อยากเก็บ ผมว่าตัวนี้ก็น่าสะสมมากที่สุดแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่สามนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรกันนะครับอืมนี่ก็ครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไร มาอย่างนี้ ดาเตะครับผมทุกคน อ่า เราได้ดาเตะนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบดาเตะให้เสร็จเลยนะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดาเตะแบบร่างปกตินะครับ ยังไม่ใช่ secret นะครับ ก็ detail ผมว่าก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผมเลือกเนี่ยก็คงยังไม่เลือกดีกว่าครับ เพราะว่าดาเตะนี่มีข้อจำกัดเยอะมาก เรางอปืนทำท่ายิงก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ครับ แล้วก็มีดาบซามูไรมาให้หนึ่งเล่มครับ แล้วก็ปืนอีกหนึ่งกระบอกสำหรับดาเตะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่สี่กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร อือหือ เราจะได้ secret เหมือนคนอื่นไหมเนาะ <laughs> โอ้โห เรายังไม่ได้ secret ครับ ตัวนี้เห็นคนอื่นรีวิวว่าดีมาก ดีกว่า แลนสล็อตอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูแล้วก็รีวิวว่าตัวนี้ประกอบยากไหม โอเคครับ ในขณะที่เรากำลังรีวิวอยู่ ก็ฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศเย็นๆแถวบ้านครับ พร้อมแมวเป้าหนึ่งตัว บรรยากาศเย็นๆครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวที่สี่ ถ้าใครรู้ชื่อเนี่ย เม้นใต้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้ชื่ออะไร แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยไม่แปลกเลยครับทำไมทุกคนเวลารีวิวเนี่ยทำไมเขาถึงชอบตัวนี้เป็นมาก เพราะว่า backpack ของมันเนี่ยสวยมาก ดูดิครับ มันให้ดูรอบๆ ก็คือ detail ดีครับ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสีแดงตัดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ขาว เนี่ยสีนี้สวยครับ สวยมากๆครับ ก็ตัวที่สี่ก็ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวที่ห้ากันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ครับตัวที่ห้าเราเปิดได้เป็นทาเคดะสีม่วงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ การประกอบของค่ายเนี่ยผมว่าง่ายมากเลยครับ ทุกๆตัวเนี่ยประกอบคล้ายๆกันหมดเลย ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบยากนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนสำหรับตัวที่ห้าก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับดาเตะสีม่วงดำนะครับ ก็ผมมองว่ามันน่าจะมี backpack เอาไว้ใส่อาวุธอีกสักอันหนึ่งก็จะเท่เลย แต่ตัวนี้มันไม่มีอ่ะ แล้วเวลาท่ายืนเตะท่าครับ มันก็แบบ มันเก้อเก้อกังๆครับ มันไม่ค่อยแบบทำท่าแบบจับปืนอะไรได้ก็ได้ประมาณนี้ครับ แต่โดยรวมสีมันสวยกว่าสีฟ้าครับ มีสีม่วงตัดดำอย่างเงี้ยครับ เท่ดีสำหรับตัวที่ห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่หกกันเลยว่าจะเป็น secret หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเกลือนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ว่าตัวสุดท้ายนี่จะเป็นอะไรกัน เรามาลุ้นกันนะครับอืมตัว secret มาจากตัวเธออืมดาบเยอะอย่างนี้ น่าจะเป็นทาเคดะนะครับ สีแดงตัวธรรมดานะครับ เสียดายครับ ตอนนี้เราไม่ได้ตัว secret เหมือนคนอื่นเขา ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเอาไว้โชว์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากประกอบเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูตัวแบบนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากประกอบ ทาเคดะสีแดงตัวปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เท่าที่ประกอบมารู้สึกว่าตัวเนี้ย ชิ้นส่วนจะหลุดง่ายไปหน่อย เพราะว่า ตรงเนี้ยครับ ตรงเกาะเกาะหัวไหล่นะครับ เวลาเราบีบหรือว่าอะไรก็ช่างหรือขยับเนี่ย ก็หลุดแล้วครับ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ สำหรับอาวุธก็หลวม เนี่ยหลวมมากเลยตัวนี้ เราดึงสูงขนาดไหนก็ยังหลวม ต้องจับถึงโคนคอนี่เลยเหรอ <laughs> แต่ว่าภาครวมก็สีสวย สวยก็ตัวขาวนะครับ ประมาณนี้ สเกลครับ ก็ สวยคนละแบบครับ สำหรับตัวที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้ครับ ผมยังไม่ทราบชื่อ ถ้าใครรู้ก็ สามารถพิมพ์ไว้ในใต้เม้นต์ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยผมว่าคุ้มสุดละ เอาไปตั้งโชว์นี่สวยมากเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูเรานะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร และกันดั้มตัวใหม่ๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ
Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that. Yeah. Stop playing with a boss like that. I don't re.